ว่าด้วยการทุจริตการเลือกตั้งนะครับตั้งแต่ปี สองร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับซึ่งมี นายกอบจสมาชิกอบจและก็ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับสามท่านนะครับวันนี้ก็ เป็นเรื่องของสืบเนื่องจากที่ศาลอุทธรณ์กลางนะครับได้พิพากษาให้ มีความผิดในการทุจริตการเลือกตั้งนะครับและวันนี้ทาง ด้านศาลศาลนะครับก็ดำเนินการด้านอาญาต่อนะครับ
ครับวันนี้บรรยากาศภายในเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็ดีนะครับเพราะว่าการยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็พูดคุยกันด้วยมิตรไมตรีนะครับส่วน ทางอัยการและก็ทางทนายก็ว่ากันไปนะครับสุดแล้วแต่ดุลดุลดุลพินิจพิจารณาของผู้พิพากษานะครับว่าจะเอาอย่างไรนะครับ
ครับในเราฐานะผู้ร้องมาถึงขั้นนี้เราพอใจมากไหม
ก็ พึงพอใจนะครับอย่างน้อยก็เป็นบรรทัดฐานในการ เลือกตั้งครั้งต่อๆไปนะครับและก็การทำหน้าที่ในการหาเสียงครั้งต่อๆไป